สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับโปรแกรมทำป้ายโฆษณากัน หลังจากที่ได้รู้จักกับประเภทและเรทราคาของป้ายโฆษณากันไปแล้ว เมื่อเราต้องการที่จะทำป้ายโฆษณาขึ้นมาเอง ต้องอาศัยโปรแกรมเพื่อผลิตชิ้นงานของเราออกมา โดยโปรแกรมนั้นมีอยู่หลากหลาย แต่วันนี้เราจะมานำเสนอโปรแกรมทำป้ายโฆษณากันทั้งหมด 3 โปรแกรม ได้แก่ Microsoft Word Microsoft PowerPoint และ Canva ซึ่งทั้ง 3 โปรแกรมนี้มีลักษณะและการใช้งานอย่างไร เราจะอธิบายให้ฟัง ไปกันเลย มาเริ่มกันที่โปรแกรม Microsoft Word หลายๆ คนคงจะรู้สึกคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้ดีในการใช้งานด้านเอกสาร เช่น การพิมพ์รายงาน การเขียนจดหมาย หรือการทำหนังสือนิยาย โดยสามารถจัดข้อความ เลือกแบบอักษร แก้ไข เพิ่มเติม ปรับปรุง แทรกข้อความ รูปภาพ และตรวจสอบคำผิดได้ โปรแกรม Microsoft Word นั้นยังสามารถทำงานด้านอื่นได้อีกด้วย อย่างเช่น สร้างนามบัตร แผ่นพับ การ์ดเชิญ หรือป้ายโฆษณา ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย โดยเปิดโปรแกรม Microsoft Word เราสามารถเลือกเทมเพลตหรือกระดาษเปล่า จากนั้นปรับขนาดหรือแนวกระดาษได้ตามความต้องการ เมื่อได้หน้ากระดาษที่ต้องการแล้ว เริ่มใส่ตัวอักษรข้อความ ถ้าหากมีรูปภาพสามารถแทรกใส่ได้ หรือใส่รูปร่าง รูปทรง องค์ประกอบต่างๆ ตามความต้องการไปได้เลย เมื่อทำเสร็จแล้วหากต้องการแก้ไขในภายหลังให้เซฟเป็นไฟล์ Doc แต่ถ้าหากต้องการนำไปใช้ต่อก็สามารถเซฟเป็น PDF ได้เลย
ถัดมาจะเป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับการทำงานนำเสนอหรือ Presentation ของเนื้อหา เรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อสาร สามารถนำเสนอออกมาได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร รูปภาพ วิดีโอ กราฟตารางต่างๆ หรือถ้าหากไม่เคยสร้างงานนำเสนอมาก่อน ใน PowerPoint ก็มีเทมเพลตให้เลือกตามความเหมาะสมของงานอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อทำตัวสไลด์นำเสนอเสร็จ สามารถนำเสนอได้เลยผ่านโปรเจคเตอร์โดยที่ไม่ต้องเซฟเป็นไฟล์ออกมา และสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลา แถมยังเพิ่มลูกเล่นขณะนำเสนอให้มีความน่าสนใจได้อีกด้วย
แต่เมื่อเราต้องการที่จะทำป้ายโฆษณา แน่นอนว่า PowerPoint นั้นก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพียงเปิดโปรแกรม PowerPoint แล้วสร้างกระดาษที่มีแบบเปล่าไม่มีอะไรเลย หรือแบบสำเร็จที่มีการตกแต่งมาแล้วให้เลือก จากนั้นใส่ข้อความตามแบบที่วางไว้ หากมีรูปภาพหรือตาราง รูปทรงต่างๆ ก็สามารถแทรกใส่ได้ตามความต้องการ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อย สามารถเซฟออกมาเป็นไฟล์ PDF หรือ JPEG ซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพออกมาได้นั่นเอง
Microsoft Word และ Microsoft PowerPoint นั้นเป็นโปรแกรมที่อยู่ในตระกูล Microsoft Office ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่มีติดคอมพิวเตอร์สำหรับใครหลาย ๆ คน ซึ่งไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในตอนทำ และยังสามารถออกแบบงานได้หลากหลายประเภท แล้วแต่เราจะปรับใช้ ซึ่งทั้งสองโปรแกรมนี้มีความใช้งานที่เหมือนกัน เราสามารถเลือกโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งในการทำได้ ถ้าหากเราถนัดโปรแกรมหนึ่งเราก็สามารถทำอีกโปรแกรมหนึ่งได้เช่นเดียวกัน
โปรแกรมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำในการทำป้ายโฆษณานั้นก็คือ Canva มีลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรม PowerPoint ในการทำ Presentation แต่ความแตกต่างคือ Canva นั้นมีเทมเพลตให้เลือกใช้งานมากกว่า สามารถทำงานได้ง่ายและทำ Presentation ได้ทุกประเภท ออกมาได้อย่างสวยงามแบบมืออาชีพ ถือได้ว่า Canva นั้นเป็นโปรแกรมทำงานสำเร็จรูปที่ดี สามารถใช้งาน Canva ได้บนเว็บไซต์ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงาน หากเราเข้าไปแก้ไขงาน Canva ก็จะบันทึกให้อัตโนมัติเลย การสร้างป้ายโฆษณาหรือ Presentation ผ่าน Canva นั้นก็ไม่ยาก อันดับแรกเราต้องล็อกอินเข้า Canva ก่อน เมื่อเข้าไปจะเจอเทมเพลตให้เลือกมากกว่า 50,000 แบบ หรือสามารถสร้างได้เองเริ่มจากกระดาษเปล่า การทำงานก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม PowerPoint แต่เราสามารถกดแก้ไขในเทมเพลตที่มีอยู่ได้ง่ายกว่า จากนั้นใส่ข้อความแทรกรูปภาพ ตาราง องค์ประกอบต่างๆ ได้ตามความต้องการเลย หลังจากทำเสร็จกดเซฟหรือดาวน์โหลดออกมา มีทั้งไฟล์ PDF JPG PNG ซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพ ซึ่งข้อดีของ Canva นั้นทำงานง่ายสะดวก แค่ลาก วาง แก้ไข ก็สามารถทำงานให้ดูดีได้ เราก็ได้แนะนำโปรแกรมทำป้ายโฆษณาทั้ง 3 โปรแกรมครบแล้ว ทั้ง Microsoft Word Microsoft PowerPoint และ Canva ซึ่งทุกคนสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการและความเหมาะสมของงานป้ายโฆษณาได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย